วันนี้ไปลองกันหนึ่งสองศูนย์เก้ามาแพ้ไปสามศูนย์ยังไม่ไหวว่ะมันเอาขวานมามาเล่นไง
อะไรผมบอกพี่แล้วพวกผมทำขวานไปสักพักกันนะตีหนึ่งสองศูนย์เก้าบอกสองหมื่นห้าหวานเจี๊ยบมันมีออฟกันดาบทั้งหมดสองออฟออฟแรกคือซอสแมนซอสแมนเนี่ยขั้น
อ่ะ
V จะกันอยู่ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้ากันสี่ชิ้นเนี่ยประมาณแปดสิบแปดถ้าพี่เล่นแบบผิวของเขานะผมไม่แน่ใจว่าขวานมันมีออฟก่อกวนไหมไอออฟที่แบบว่าไว้ป่วนอ่ะ
ถามคน โว้ยเอ้ยเจาะทะลวงเนี่ยมันใส่ไม่ได้มันตันอยู่แล้วเห็นป่ะผมก็มาทำอย่างเงี้ยมันตันแล้วนะเก็บไว้ก็ได้เผื่อมีคนใช้ข่วยเก็บไว้ขายก็ได้น้องคนดูเนาะเอาอย่างนี้กลัวผมจะมาได้ขนาดเนี้ยคนดูเชื่อไหมว่าว่าผมอะเหลือห้าร้อยเอาไปคนละร้อยอีกห้าคนด้วยของค้าเมียโอ้เติมมันไม่ตอบพี่เลยครับไอคนที่เติมหลอดใช่ป่ะเขาไม่ตอบผมเขายังไม่ตอบผมเลยว่าผมพิมพ์ไปว่าเติมหลอดโดเนทให้หน่อยเขายังไม่ตอบผมเลยแต่ว่าผมจะเก็บมันไว้นะครบแล้วแต่ผมจะเก็บไว้ก็คืออาจจะขยายลงไม่ได้ใหญ่แล้วแต่ว่าจะเก็บไว้ยังโชว์อยู่แต่จะยังไม่เปลี่ยนหลอดคนอ่าประมาณนี้แล้วกันไม่เล็กเกินไม่น้อยเกินเอาฝั่งนี้แล้วกันครบไปละอืมไม่มันจะได้ไม่ต้องลกหน้าจอด้วยตอนแรกเพราะมันครบไปแล้วไงมันประสบความสำเร็จตรงนี้ไปละอ๋อหวาดกลัวใส่ได้ทุกอาวุธอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปศึกษาดูนะครับคือแต่คนดูอ่ะพอเข้าใจแล้วเนาะอันนี้ผมว่าไม่น่ามีใครเรียนแล้วเนาะผมคิดว่าคนดูไม่น่ามีใครเรียนแล้วเพราะว่าขวานอ่ะมันมันแก้ทางดาบชุดอ่ะชุดอ่ะมันมีกันกันกันเขาเรียกว่ากันอะไรครับมันมีกันดาบอ่ะชุดมันมีกันดาบแต่ว่ามันไม่ได้กันขวานนะเอาดูดูเอาไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำให้มันเทพจะทำให้มันเทพแน่นอนพยายามหาซื้อทุกอย่างเลยครับ เทพผมจะพยายามทำให้แบบ ไม่แพ้อะเอาง่ายๆเลย เนาะ พยายามบอกคนดูเหมือนกัน ยินดีกับตาทุกความสำเร็จ มันก็ต้องซื้อบางทีอ่ะ ลองไปถามพวกน้องสองศูนย์เก้าก็ได้นะเพราะว่ามันน่าจะเห็นผมอยู่ในอยู่ในนี้ตลอดเล่นอยู่ตลอด อืมเพราะว่าบางทีเราหาไม่ได้มันก็ต้องมันก็ต้องหาครับคนดู ทำให้ขวานมันโหดอะ ไอ ถามแอตตา เออนั่นแหละผมก็ไม่อยากแบบให้แบบน้อยหน้าไงให้คนดูน้อยหน้าคือ ที่ผมหยุดไปสองสามวันอะ อ่ะผมยอมรับมันเป็นความรับผิดชอบของผมผมมันมันไม่มีความรับผิดชอบด้วยแหละส่วนหนึ่งก็คือ เล่นเกมเพลินจนถึงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย เล่นกับพวกสายฟ้าเล่นกับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตื่นไม่ได้ ว่าจะนอนห้าอ่าห้าโมงเย็นตื่นสองทุ่มนอนสองชั่วโมงอย่างเงี้ยแต่ตื่นไม่ได้ก็เลยหยุดเป็นวันสองวัน มันวนลูปอย่างนั้นมา มันติดเกะแล้วก็ตื่นมาก็ไม่ทำอะไรก็มาทำอัพของเล่นคอมอย่างเงี้ย เนี่ย ก็มาทำของอย่างเงี้ยเพื่อเอาไปสู้กับเขา เออ ไม่ได้ไม่ได้มันเนาะไม่เอาแบบนั้นนอนน้อยเกิน โอเคโอเคโอเคน้อง เคยอมรับก็ดีแล้วพออ้างแล้วมันหงุดหงิดอ่ะก็นั่นแหละก็ก็ผมบอกแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของผมผมก็ผิดส่วนตรงนี้ก็ขอโทษ อืมแล้วทีเนี้ยผมก็ เล่นจนติดอ่ะติดทั้งทั้งจ้างนะรู้ไหมผมจ้างอ่ะ ทั้งหมดอ่ะเกือบสี่พันแล้วนะแค่จ้างนะ ของยังได้แค่เนี้ย ไม่เต็มอ่ะ ไหนจะซื้อคัมภีร์อีกนะ ซื้อคัมภีร์เขามาอัพ เพราะว่าถ้าผมไปเอาไปทำออฟพวกดาบพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามายัดอ่ะมันยัดได้แค่สองสามชิ้นที่เหลือสุดท้ายก็ไม่พ้นคัมภีร์ งงป่ะผมไปทำดาบกากๆแล้วก็เอามายัดกับ ยัดกับดาบไอ้พวกเนี้ยมันตีเข้ากันได้นะ โดยที่ไม่ต้องเสียคัมภีร์ ไม่ต้องซื้อคัมภีร์ไม่ใช่ซื้อสมุดดิเอามายัดได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า อ่าไปต่อไม่ได้อะมันก็จะตันแค่นั้น คนที่เล่น Minecraft ผมว่าก็น่าจะรู้แหละเนาะ ของมันตันเร็วมันก็เอาไว้วอไงครับไว้วอเนี่ยดูของผมเนี่ยกางเกงผมยังหนึ่งกากอะไรอยู่เลย ยังไม่มีกันยังไม่มีกันไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีกันอาวุธอะ ของผมอะยังไม่มีเลยแต่ชุดของน้องมันอะ กันกัน เออมันก็มีชุดอื่นอีก ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนโอ้โหไอ้เนี่ยแบบดีมากอะ ดีมากดีดีกับผมมากครับทุกคนเลยทุกคนเลย
ว่าไง ว่าไงเลย
เดี๋ยวพาไปดู damage ผมพาไปดู damage
เดี๋ยว
เอ้ย เดี๋ยวเล่นให้ดู
อะไรพี่เมอร์พี่หมดไฟแล้วพี่
พาไปดู damage แต่ละอย่าง เดี๋ยวผมขอไป up ก่อนวันนี้แหละผมหาไล่ซื้อไก่ภูมิมาคนไอ คนดูน่าจะรู้จักภูมิเนาะภูมิอ่ะ ของเยอะนะ ภูมิอ่ะมีพวกคัมภีร์ดีๆเยอะ เยอะมาก
เขาไม่ออกมันไปทัวร์เขาจ้าง
เดี๋ยววันนี้ผมจะหาซื้อ
ที่เปลี่ยนชื่อไป ชื่อผมว่าให้ไม่เกินเดือนแล้วกลับมา
มาใส่ขวาน เพราะมันมีไอ ของตันหมดเลยไงของภูมิอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันคน
มันเก็บไว้ให้น้องมันอ่ะ
จะไปเก็บ
ที่อยู่ไดมอนเฮดอ่ะเพราะว่ามันบอกว่ามันไดมอนเฮดจะจะยุบที่สตาร์ มันเล่าให้ผมฟังจะจะยุบแก๊งใช่ไหม
ไปก็ต้องเปลี่ยน แล้วมันไปตัวมึง
เห็นปะ
ก็ ให้ไม่เกิน
สองที่ตายขวานขนาดแค่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
มันจำเป็นนะมันตาดูถ้าไปถามดูเขาก็ไม่ได้เยอะถ้าเขาไปมันก็ไม่รอดอยู่แล้ว
ดูดิ ขวานแรงมากครับ เห็นปะทีเดียว
เขาไปแบบไม่เยอะ ทัวร์เขาจ้าง แต่ไป
มันก็เลยมาเล่นนี่ไงภูมิมันมาเล่นนี่ เออนะ แต่ขวานแรงนะ ยอมรับเลย
โดพี่ตา
User joined your channel.
อืม
ไอ้ฟ้ามันหลอกเราพี่
ว่า
จำได้ไหมที่เราบอกมันซื้อชุดมาราคาพันแปดอ่ะ
อืม
เพื่อนผมบอกว่าไอ้คนขายบอกว่ามันจ่ายเงินสามพัน
ใช่หรอ
มันหมอลาดมันหมอลาด
จ่ายเงินสามพันคือ
ก็ที่มันบอกว่ามันไปซื้อกับแลกมาไงในราคาพันแปดอ่ะ
วันนี้ไปลองกันหนึ่งสองศูนย์เก้ามาแพ้ไปสามศูนย์ยังไม่ไหวว่ะมันเอาขวานมามาเล่นไง
อะไรผมบอกพี่แล้วพวกผมทำขวานไปสักพักกันนะ
มันแก้ทางแล้วอะไรมันมีอะไรแก้ขวานได้ปะ
ไม่มีก็ผมบอกพี่ไปแล้วว่าผมทำสองเซตคือขวานกระดาบ
อืม
แต่พี่ไม่ได้ทำแต่แรกไงผมทำกันไปแล้ว
ใช่ใช่เนี่ยพี่กำลังเอ้ยมีอะไรขายพี่บ้างอ่ะภูมิ
ใช่เหมือนกันพี่ขวานผมยังทำไม่ครบเลย
เนี่ยพี่ทำเต็มเลยเนี่ยขวานเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ขวานจะเพิ่งใส่ขวานจะเพิ่งใส่จะมีทิกทำของ
ใส่มาแล้วใส่พวกนี้มาแล้วส่วนหนึ่ง
จะเสียใจในวันหลังนะ ไอ้จะเสียใจในวันข้างหน้านะ
เฮ้ย ก็มันถ้าใส่มาแล้วอ่ะจะทำยังไงอ่ะไม่เป็นไม่
จะเสียใจจริงๆนะ
ไม่เสียหรอก
เสียจริง
ทำไม
พี่แบบโอ้
ก็คือไปไป
ทำไมภูมิไม่บอกพี่แต่แรกมา
ทำไงไปไปออฟของมาก่อนแล้วก็มาค่อยมายัดน่ะเหรอ
ถูก
อ๋อนั่นพี่รู้อยู่แล้ว
จะไม่ทำเหรอครับพี่ชายผม
ไม่เอามันจะขึ้นว่าแพงไปครับน้องชายพี่
เอ้าพี่ชายพี่ก็หาช่องที่สำคัญสำคัญมาใส่พอ
เออไม่เป็นไรพี่หาสมุดดีกว่า
อ่าแล้วแต่พี่ชายผม
พี่ทำมาแล้วพี่ทำมาแล้ว
ปัญหายากนะพี่
ไม่ยากหรอกหา
จะปวดหัวเติบนะ
วันนี้พี่ได้พี่จ้างร้อยร้อยหนึ่งมามาใส่ไอ้
หัวหนึ่งตีหนึ่งสองศูนย์เก้าบอกสองหมื่นห้าหวานเจี๊ยบ เจี๊ยบจ้า
สุดท้ายแม่งก็ใช้ขวานใช่ปะขวานดีสุดใช่ปะ
ใช่ไม่ผมก็บอกอยู่ว่ามันมีของกันแต่ผมคุยกับไอ้ปันไอ้ปันบอกว่าดาบอะของป่วนมันเยอะกว่าไง พี่ไม่มีถอดเกาะเปล่า
เออว่ะไม่มีไม่มี
ถ้าพี่มีถอดเกาะอะพี่ป่วนมันได้เรื่อยๆเลยนะ
ชุดเกราะพี่ไม่มีป้องกันดาบอ่ะ
ไอ้ดุยไอ้ดุยถอดเกาะแปดของไอ้ดุยอะโหด
ยังไม่ได้ใส่เลย ไม่มีเลยของพี่ไม่มีเลย
ต้องหาพี่
หาดิพี่
สรุปดาบกับขวานไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ยกูงงว่ะไอ้เหี้ยกูยังงงไอ้ตรงนี้อยู่เลย
ไม่ก็ดาบมันมีของการคือผม
คนดูมีใครรู้ป่ะดาบกับขวานไหนดีกว่ากัน
ผมลองไปดูแล้วมันจะมีอันนึงมันมีออฟกันดาบทั้งหมดสองออฟออฟแรกคือ
อ่ะ
Swordsman Swordsman เนี่ยขั้น V จะกันอยู่ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้ากันสี่ชิ้นเนี่ยประมาณแปดสิบแปด
ถามคน
แล้วมันจะมีอีกหนึ่งออฟ Amulet Armor หรืออะไรสักอย่างไงแหละมันจะกันขั้นละสองผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ขั้น
อ่ะ
เบ็ดเสร็จสองอย่างเนี้ยถ้าใส่
อันนั้นก็
full อ่ะพี่จะได้กันประมาณร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าเลยคือกันได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือพี่ที่ตีแทบไม่เข้ายิ่งถ้ามีมีดูดซับ มีซึมซับ แล้วก็มีสะท้อนอะไรพวกนั้นอีกอ่ะแล้วก็หลบหลีกอ่ะตีตีแทบไม่เข้าเลย
เข้าใจ แล้ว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 ขวานแล้วขวานนี่มันไม่มีอะไรแก้เลยถูกไหม
ไม่มีครับไม่มี
งั้นถ้างั้นขวานมันก็ดีกว่าทุกอย่างหรือว่าไง
ก็ ผมว่ามาเล่นสับกันมากกว่า
แต่ว่าแต่ เออดาบกับขวาน
เอามาป่วนเอามาป่วนกับเอา damage
คนดูว่าดาบไหนดีกว่ากัน
เพราะเพราะพี่อย่าลืมนะว่าขวานอ่ะไม่มีปลดอาวุธ แต่ว่าดาบอ่ะมี
อ๋อเอาเข้าใจแล้ว option มันต่างกันเนาะเพราะว่าเออเออเห็นอยู่ เพราะว่าไอ้ขนาดไอ้พี่จะใส่ตีเบิ้ลอะยังใส่ขวานไม่ได้เลย
ใช่คือ
ใช่ป่ะ
ขวานพี่อ่ะ ได้ damage จริงแต่ว่าดาบพี่อะได้สับของ ถอดเกราะ
อืม
ป่วนของ แต่แต่การตาบอดอ่ะจริงๆถ้าพี่จะแก้อะพี่ทำลูซิลูซิสี่ช่องอ่ะจบเลย ให้มันช่วยกันแก้อะ ตอนนี้ผมหาลูซิสอยู่เหมือนกัน
ลูซิส
ถ้าพี่เล่นแบบผิวของเขานะ ผมไม่แน่ใจว่าขวานมันมีออฟก่อกวนไหมไอออฟที่แบบว่าไว้ป่วนอ่ะไอพวกสับของอ่ะ
คน
ถ้ามันถ้ามันไม่มีอ่ะมันได้แค่ฆ่าคนไง
เราถามคนดูแบบ คนดูคนคนไหนมีคนไหนเล่นเป็นบ้างแล้วแล้วคนเดี๋ยวถามคนดูว่าคนดูมันรู้ไงว่าว่าแบบมีอะไรแก้ขวานได้ไหม คนดูครับมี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 อะไรแก้ขวานได้ไหมเวลาเราอัพชุดอะ
กูรู้กูรู้แม่งไม่เชื่อยังไงเนี่ยดุย
ไม่ก็ถามคนดูบางบางทีบางทีเรารู้แล้วอะบางทีเราก็รู้แค่ตรงนั้นนะผมบางทีบางคนดูมันมันก็มีคนที่รู้กว่าเรานะ
เวลาเวลาพี่ไปพูดอย่างนี้ในวงใหญ่อ่ะเหมือนไปถามพวกเฮียเฮียเขาเรียกพี่ออกไปตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะ
เอา เอาบางทีเรารู้พี่ก็เคยคิดนะว่าแบบเออพี่รู้อยู่แล้วแล้วทีเนี้ย เราก็รู้ไม่มากพอไง
แล้วแล้วพอแล้วพอพี่ถามเสร็จเฮียเขาตึ๊บตึ๊บพี่เสร็จเขาถามพี่ว่าโหลน้องเองเองยังถามอยู่ไหมว่าขวานมันมีอะไรแก้เปล่า ถามอีกก็โดนอีกอะอะ
ก็
เหมือนเราไม่ฟังอะตรวจสอบมาให้แล้วพี่ชาย
ขอบคุณครับน้อง โอเคน้องวันนี้ยอดครบล้านแล้วเฮียเขาจัดการให้มาหมดแล้ว
โดนจริงนะเขาตึ๊บจริงนะ แบบหลงไอ้เฮียหลงไอ้เฮียขวานมีอะไรแก้เปล่า
เอ้ยภูมิภูมิ ภูมิ
ครับพี่
ไอ้เปียกมันบอกมึงพามึงไปดูมึงไปดูแลมันหน่อยดิมัน ไปใส่ชุดเพชรเล่นกับเขาเขาถอดชุดเพชรอะ เล่นกับมันมันโดนเขาเนี่ย
โอ้เพียก เขาพูดจริงว่าแต่เขาถอดชุดตีกับมันเลยเหรอ
มีอยู่ใน stream อยู่เนี่ย
โอ้
สองเซตเนี่ย
เหี้ย
พี่งอมอยู่เนี่ย
เอา โอ้เปียกโดนสุดเลยไง
Hey, wake up.
คอมแทนว่ะ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษน้องพูดเล่นไม่โดนหรอก มันก็ต้องมีมาแก้เว้ยไม่ใช่เขาแต่ FiveM เว้ย
กูเราจะไปแทงบล็อกไปแทงอะไรในไมค์ครับโดนก็ตีอ่ะ
เออ
เอาพี่ตาแต่พี่ต้องมีเออเออผมรู้แล้วผมว่าถ้าจะเล่นบอลใหญ่ใช่ป่ะมันต้องมีสองสองอาวุธเว้ยเพราะว่าดาบอ่ะเอาไว้ปลดไว้ปลดของอ่ะ
อืม เอาไว้ปลดอ่าใช่
เพื่อเพื่อที่ให้ให้ขวานอ่ะเป็นคนฆ่าเพื่อให้ของตก
ฮัลโหลครับพี่ว่าไงครับ
แมตต้าเวลาเวลาเขา
ธนูธนูก็ดี
พี่ถามหน่อยดิเวลาเขาเล่นกันอ่ะเขาเอาไปสองอาวุธถูกไหมขวานกระดาบถูกไหม
เอาไปสองก็ได้พี่แต่ถ้าถ้าไม่กลัวตกเอาไปสองได้ครับ ก็สับได้
แสดงว่าต้องเล่นเก่งมากเลยเนาะภูมิเนาะถึงจะไม่
แอแอตตาพี่ถามหน่อยว่าตอนตอนเองเจอขวานอะพี่อยากรู้นะ ว่าขวานอะสามารถตีตีเองของสับช่องปะ
ไม่สับพี่เพราะมันไม่มันไม่มีออฟครับไม่
โอด โอ้ถ้าถ้าไม่สับอะผมพูดเลยว่าพี่ไปเล่นพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าพี่จะโดนสับของอะ
แล้วไอ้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 แอตตามันเอาอาวุธพี่ไปเล่นมันชนะเฉยเลยแต่กูเล่นแพ้ไอ้เหี้ย
เอา อาจจะเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มีใครขำพี่อะ
อ่ะไอ้เปียกเหรอ
ไอ้เพียขำเมื่อกี้มันหลุดเสียงมาเออเออ
อ่ะได้มึงฟังกูนะมันเป็นหนึ่งหนึ่งกับไอ้บังไอ้ไอ้เนี่ยนี่นี่นี่โจทย์มันอยู่นี่นี่นี่เนี่ยไหนวะไอ้บังอยู่ปะไอ้บังไอ้บังเข้ามาดิ
นี่บางแท็ก
ไอ้บังแท็กอยู่ปะ
นี่บางแท็ก
ไอ้แท็กอยู่ปะไหนดูดิ นี่โจทย์มัน นี่
User was moved to your
บังแท็กบังแท็ก บังแท็กน้องน้องเลิฟ
User was moved out of your channel.
เอ๊ะเอ๊ะ ฮัลโหล แท็ก
User was moved to your channel.
ว่าไงครับ
มันมันมุดอะไรไปไอ้เปียกมันมุดอะไรไปหา
เปียกว่า
บัง แท็กน้องมันโป๊กนะมันโป๊กนะอันนี้อาการโป๊กนะ ไอ้แท็กตอนนั้นมึงต่ออะไรให้เปียกนะน้อง
ต่อหมวกกับรองเท้าพี่
โอ้โหเปียก
User in your channel was kicked from the server.
โอ้โห
ตัวเปียก ยังไงเนี่ยเขาเอาเองสุดทุกทางเลยนี่หว่า
มันไป ไปท้าเขาสามวินอะ โดนทุกวินเลย
แหมนายก็ไม่ต่างกับเราหรอก
อ๋อแต่เราเมื่อวานเมื่อวานนี้เราก็เล่นได้นะแต่เราไม่เหมือนนายนะ นายนายแพ้แล้วนายออกเกมเลยอะ
นายนายนายกับเราปะล่ะเห็นนายพูดแซมไม่หยุดเลย
อุ้ย
อุ้ย
ไอเปียกมันเก่งนะพี่ตะ
ป้าชุดเพชรเท่ากันเอาปะเอาปะ
ผมผมบอกให้นะไอไอเปียกมันเก่งนะมันมันหล่อนะมันเล่นพวก
ไม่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 
เบสบอลสกายบ็อกเก่งนะ
ไม่ไม่เก่งที่ไหนแต่
ไม่มาเล่นเอาคอนเทนต์นะเปียก
มามา
นายเอาปะล่ะนายกับผมปะล่ะ
โมโม ไม่ เรากลัวเราเอางี้เดี๋ยวเราต่อไอ้ชุดกระหมวกให้นายเหมือนเดิมเลยดีกว่า โอเคป่ะเผื่อนายจะได้ภูมิใจในการ ชนะไง
Hey, wake up.
อุ้ยเปียก
<laughs> โอเคน้องโอเคโอเค ขอโทษ เฮ้ยไอ้บังแท็กมาดิ เราเอามาไอ้บังแท็กมาดิจะจ้างเวลหาสมุด
User was moved to your channel.
ตัวพี่ตะ
ว่า
ธุรกิจจ้างเวลเราน่าจะช้าลงแล้วนะพี่
ทำไมวะ
มันมีพวกมดมดมดไลแบบเต็มไปหมดอ่ะคนแม่งแบบลืมอ่ะตอนเนี้ย
เออ
ก็น้องผมต่อคิวสองชั่วโมงอ่ะมันบอก
พี่พี่ไปแลกมาซึม
เข้าไปหลุดอ่ะ
พี่ไปแลกมาซึมซับเต็มอ่ะ ได้ของพวกซึมซับอะไรเต็มเลย วันเนี้ยรู้ป่ะพี่ได้กี่เวลวันเนี้ยเป็นพันอะ
เปรี้ยวพี่
ถ้าแบบว่าไม่ใช่เป็นพันทีเดียวนะหมายถึงแบบว่าสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยภูมิ นึกออกใช่ปะ แบบสองร้อยแล้วก็มาแลกแล้วก็สองร้อยมาแลก
เอา
ไปละพี่ครับมีสี่กอง
อุ้ย
ว้าย
โอ้พี่ซื้อพี่ประมูลกองให้ยี่สิบบาท
เพื่อ
เอ้า กูให้ราคาดีด้วยไม่เอามาบอกกูเพื่อพี่ตะยังไงเนี่ย จะขายกองเท่าไหร่ล่ะครับน้องขายกองละสามร้อยเลยมั้ง
ไรเอ้ยไม่ใช่มีสองสองกล่องมีสี่กล่องเต็มสี่กล่อง
กล่องไหนกล่องแบบบล็อกเปล่าถ้าถ้าเป็นโอ้ถ้าเป็น
ไม่ใช่
ไม่ความหมายเปียกอะคือกล่องมันมันอันนี้ไอ้มึงเห็นไอ้หกสิบสี่ป่ะ
แบบนั้นมันถูก
ก็คืออ่ะหกสิบสี่ใช่ไหมแบบว่ามาแล้วก็คือกล่องกล่องเล็กกล่องน้อยๆกล่องนึงอะนี่แหละ
เออ เอา นะ ยักษ์
กล่องน้อยเลย
ยังไง ยังไงเขาบอกกล่องน้อยๆ
ก็คือกล่องนึงอะ
ไปเรื่อย
เอา
กล่องน้อย
มีหลายกองอ่ะเอาว่ามันมีหลายกองอ่ะสนใจบอก
เอาผม ภูมิเข้าใจไหมแบบว่ากล่องน้อยๆแล้วก็แบบ
ๆโอ้
มาขายร้อยหนึ่งอะ
มันไม่น้อยหรอกครับพี่ตาพี่เป็นอะไรกับผมมากไม่น่าถามจริงเถอะ
โอ้โห กองน้อย
มันนะครับตีกับผมอ่ะ
ต่อเปียกเขาเอามึงสุดเลยนะเนี่ย
ไม่เอาสุดนะ บอกกันนะไม่ได้เอาสุดนะ
จ้าปล่อยน้องผมไปบ้างก็ได้พี่เอามันสุดเลยไง
อยากเล่น
ตามมันพลาดกันได้ลองให้เปียกไม่ได้เล่นมาครับสักปีหนึ่งดิยังไงก็เก่ง
โอ้รอได้รอได้ไม่เป็นไรหรอก ป่านนั้นพี่ไปหาเล่นเด็กเกมอื่นแล้วเก่งแล้วมันก็นั่งเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ส่วนนั้นกูก็โทรลุงลีไปไปที่อื่นแล้ว <laughs> มันเก่งแล้วน้อง
แต่เขาไม่กล้าผมไงไปตาเขาไม่กล้าผมไง
น้อง เออพี่พี่กล้าไก่เปียกเปล่าเออ
โอ้เปียก มันก็เอาไก่บางแท็กก่อนก็ยังบอกอยู่มึงชนะบางแท็กได้ค่อยว่ากัน
เรียกเก่งแต่หักหน้ากันเองอ่ะ
บางแท็ก เอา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 แล้วแต่
เอางี้เอางี้บางไอ้ไอ้บางแท็กถอดของบนตัวเจอน้องน้องพี่ไหมล่ะ
เอานะ
ไม่มันมัน
เออ
อันนี้เราแซนะอันนี้แซทางอ้อมนะ
ฟังนะ
เออเจอเปล่า
พูดไปเรื่อยไม่มีหรอก
เอ อ
เอาก็ถ้าถอดของจริงแล้วมันยังไม่ไหวต้องต่อโหมด
โอ้ อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยก็พี่ตาบอกกูงี้กูไม่รู้เนาะ
โอ้
แต่พี่เชื่ออยู่แล้วว่าน้องพี่เก่ง น้องหลุย
โอ้ย
โหชอบอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไปฟังใครแล้วไอ้เหี้ยกูนั่งลงบัสมาครับเดี๋ยวชิล พอกูนอนแล้วไอ้เหี้ยเบื่อ
ทำไมเรียกมันว่าไอ้เปียกว่างงวะ
มันดูใน stream ดิ
ไอ้บางแตกมึงกล้าเปล่าน้องถอดของหมดตัวเจเปียกอ่ะใส่แค่อาวุธอ่ะกล้าเปล่า
ไม่ไหวแล้วพี่
อุ้ยเอ็ดไหมเปียกเขายังกลัวเปียก ไอ้เปียกต้องกู้หน้าคืนนะ
กูกูพอกูว่าจริงก็ไม่ไหวกับกูสักคนอ่ะ
ต้าเนี่ยไหมล่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้บางไอ้บางแท่งวันนั้นมึงจำได้ป่ะไอ้เปียกมันบอกว่าอะไร เล่าเลย
อะไรพี่
มันบอกมึงว่าอะไรตอนนั้นนะตอนจะเจอกับมึงอ่ะก่อนจะเจออ่ะ
อ๋อ เสียพูดว่าอะไรวะมาดีมาดีอะไร
แล้วมึงบอกเขาว่าอะไรมึงบอกไอ้เปียกว่าอะไร อ่ะมึงโกหกไม่ได้นะโกหกคนดูไม่ได้นะอ้าว
แท็กมันเก่งแล้ว ไอ้แท็กมันเก่งไอ้แท็กมันเก่ง แต่คนไม่มีทางสู้อ่ะ
เอาแล้วมึงไปท้ามันอ่ะนะ
ท้าอะไรเหมือนไม่ได้ท้าเลย
อ้าวไอ้แท็กสรุปมึงท้าไอ้เปียกเหรอ
ไปเพียงทดสอบสังคมเปล่า
เว้ย เห็นไม่มีใครซ้ำเลยนอกจากพี่ตาเนี่ยไอ้เหี้ยซ้ำนั่นแหละ
เอาเขาเคยชนะถูกไหมเปียก เขาชนะนะเมื่อวานถูกป่ะพี่ตะ
วันนี้โดนไปสามศูนย์น้อง
เอาถือว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
แต่เปียกยังไม่ชนะนะเปียกต้องแก้นะวันเนี้ย บางแท็กแก้กับน้องบางแท็กแก้แก้กับน้องพี่หน่อยเดี๋ยวน้อง
มวยอ่ะ เออถอดของหมดตัวดาบพิษเล่มเดียวเอาเปล่า ไอเปียก
เล่นเล่นเล่นชุดอะไรอะพี่
ไอเปียกเล่นชุดเพชรไม่ออฟ
โอ้โห ชุดเพชรไม่เอาเปล่าพี่
ตัวเปียก ใช่แต่เองไม่ใส่สักเอางี้พี่พี่ให้ใส่เกาะได้ตัวเดียว
โอ้
ถอดสามชิ้น
ก็เปียกไปขอเจอเขาเองเขาบอก
เปียก พี่ต่อขนาดนี้ถ้าแพ้อีกพี่ก็ไม่รู้พูดไงแล้วแหละ
ว่า ไม่เล่นแล้วผมเก็บเวลฟาร์มเวลด้วย
ต้อง เอ้น้อง ขยันนี่หว่า เขาให้ชุดเติมไปอ่ะเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งเข้าเนี่ย
อะไรครับเขายังไม่ให้ครับอะไร
<laughs> ขวานเติมอ่ะ
พี่ตาบอก
เรื่อย
ขวานเติมอยู่ไหนอ่ะ
ตานั่งน้ำตาไหลอ่ะ
แต่ว่าใช้อยู่
แบบโอ้ให้น้องไปครบเซตน้องไปเล่น FiveM ไปยืนอยู่ไหนก็ไม่รู้
น้องน้องเขาน้องเข้าเมืองเบื้องหรือเปล่าน่ะตอนเนี้ยหรือว่าน้องเข้าไปไอเนี้ยฮา
อะไร
เออ
ฟู่อ่ะประเทศฮาฟู่หรือเปล่านะ
น้องไปฮับฟูน้องไปฮับฟู
แทบจะหาว่าโอ้โหมึงเชื่อป่ะเวลาจะมาเล่นไอเนี้ยไมค์ครับทีกูต้องตามมาง้อแบบ
User disconnected from your channel.
เดี๋ยวมันก็มา
ไอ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 แท็กพูดให้พี่ฟังดิวันนั้นมันมันเอาไงกับมึงนะ แท็ก
อะไรนะพี่
วันวันไหนเปียกมา
เอ้ยไอ้แท็กมันรู้มันรู้ตัวเปล่าเวลามันใครคุยกับมันอะ
<laughs> เมื่อกี้ผมยังโดนเตะเลย
ไม่วัน ไม่กูถามมาเวลาไอ ไอวันนั้นไอเปียกมาท้ามึงหรือว่ายังไงนะไอมันท้ามึงใช่ป่ะแล้วมึงไม่ได้หรือว่ามันมึงไปท้ามัน
ใช่ใช่ใช่พี่ ก็วันนั้นเฟรมมันคุยกับพี่อยู่ไม่ใช่เหรอมันก็ท้า
ห้าจัดเลยเนาะ
<laughs>
แล้วมึงบอกมันว่าอะไรนะขอกับพี่เปียกอะไม่กับพี่เอยกับพี่เปียกอะผมไม่ต้องอะไรเยอะหรอกผมเดี๋ยวผมถอดเสื้อให้เลยกางเกงเหลือแค่หมวกพอ
โหลพี่ตามีมีคนรับเวลอ่ะพี่จ้างเปล่า
เอาเอาเอาเข้ามา
เกาะเกาะเกาะเพชรดับเนี่ยอะไร
โอ้ไปไกลตีนไปไกลตีนเลย ไปไกลตีนเลย
ไม่มันยืนเวลอยู่
ดาบเพชรก่อนเนี่ยเท่าไรไปไกลตีนเลย
เอาโอ้หมิ่นของเกิน
เอาผมเอาดิเอาผมเอาดิ เขาเก็บไม่แพงเลยชั่วโมงละสิบห้าบาท
ชั่วโมงสิบห้าบาทอ่ะยืนไปอ่ะโอ้กว่าจะได้หกสิบเวลอ่ะ
เฮ้ยผมฝากขวานไว้กับไอเอเอไปไหนวะเนี่ย
เอไปขาย
บิดแล้ว
โอ้ โอ้
แป๊บนึงนะผม อ่ะโอเค
Sound muted.
กู อันนี้ละ ปิดหูทีสามละไม่รู้ว่าน้องกูจะมาหากูหรือเปล่านะโมกูไปคุยกันสองคนอะ